สวัสดีเพื่อนๆ FC ด้วยครับ วันนี้พาชมต้นว่านงาช้างนะครับ กระถางนี้สวยมากๆเลยครับกำลังงาม ลำต้นลำใบยาวเป็นเมตรเลยครับ ต้นว่านงาช้างคนโบราณบอกเป็นไม้มงคลไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ ปลูกแล้วเสริมดวงเสริมบารมีเป็นสิริมงคลแก่สถานที่ เห็นลายเห็นลำก้านของเขาไหมครับ สวยมากๆเลยกลมยาว บอกถึงความสมบูรณ์ของกกเลยครับ ถ้ามีดอกแล้วจะมีโชคมีลาภ เสริมดวงเสริมสถานที่นะครับ ตามที่ คนโบราณบอกไว้ นิยมปลูกกันครับ เรียกทรัพย์เรียกโชคอีกต่างหากครับ